กดตีน อุ้ย เขาไม่โดนครับ อุ้ยอุ้ย มาแล้วนะนะ โดน โดน อุ้ยมามาแล้วนะนะ มานี่ มาแล้วนะมาแล้ว อุ้ย โดน
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick.
สวัสดีครับพบกับผมน้าโต้พัทลุงนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาตีปลาช่อนกันครับนะนะ หมายก็จะเป็นด้านหลังน้าโต้เลยนะป่าเสม็ด และก็ฝั่งนี้นะครับ จะเป็นร่องสวนมะพร้าวนะครับ ส่วนเหยื่อที่น้าโต้ใช้เป็นมาหลอดตัวสีม่วงนะครับ และก็ลอกบอสซูดการบอสลีโน่นะครับ สายแอร์เกียร์ เอ็กเบด ปี สามนะครับ เดี๋ยวจะมีผลงานหรือเปล่าตามรับชมด้วยครับนะนะโอเคครับไป let's go อุ้ย เชี่ย ตกใจหมดเลยครับนะนะลงปุ๊บมันกัดปั๊บเลยนะแต่มันกัดไม่โดน ไอ้บ้าเอ้ย ย้ำดิ อุ้ย โดนครับคราวนี้ นี่โดนอะไรวะ กัดไม่แม่นเลย เอาจัดปลาตัวนี้ กดตีน อุ้ย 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 คราวนี้โดนครับนะนะ โอ้ยไงครับไงครับ อุ้ย ไงตัวนี้ ไงครับนะนะ โอ้โหตัวนี้มีโลครับ สามไม้ครับตัวนี้ กว่ามันจะเอานะ ดูไซส์กันนะนะ อีหยา ตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่มากครับนะนะตัวนี้ มีรูแน่นอนครับรูขึ้นครับตัวนี้ กัดมาหลอด นี่ดู สีม่วงล่วงทุกหมาย โอ้ หมายจัด ดูขนาดกับมือครับ ใหญ่ครับตัวนี้ ขอบคุณที่มาครับ โอ้ สุดจัดมาหลอด ฝากด้วยครับนะนะ โอ้ จริงครับตัวนี้อ้วนมากครับนะนะ ดูดูพุงมันครับ นี่นะอุปกรณ์นี้นะตัวใช้ลอกบอสซูดกับคันบอส ลีโน่สายแอร์เกียร์เอ็กเบด พี อี สามนะครับ ดูครับไซส์นี้นะครับเอาอยู่แน่นอนครับนะนะ วัดตับเลยฝากด้วยครับกับยางมาหลอด เต็มปากเต็มคำ มาดูฝั่งสวนมะพร้าวกันบ้าง อุ้ยอุ้ย มาแล้วนะนะ ดูน ดูน โอ้โหไม้เดียวเลย ไซส์ดีด้วยครับ มีสามขีดตัวนี้ สองสามขีด ตัวนี้ พอเหยื่อตกแล้วมันดันคลื่นมาเลยนะครับนะนะ ทีนี้ก็วัดสวนเลยครับดู มาอย่างสวยบอกเลย โอเคฝากกันด้วยครับกบยางมาหลอด สีม่วงล่วงทุกหมาย สามแต้มสี่แต้มแล้ววันนี้ปล่อยไปหนึ่งนะครับ ไปหาผลงานกันต่อ เยี่ยม ตัวนั้นไงครับ กัดข้างคอกชะโดเลยครับนะนะปลาช่อน เอาอีกแล้ว โหดจัดลูกชะโด เราจะตีปลาช่อนลูกชะโดไล่กัด ดูมาครับนั่นนะโอ้ย ตัวโตๆไม่เห็นห้าวแบบนี้เลย อุ้ยมามาแล้วนะนะ มานี่ นี่ครับมาแล้ว ดูปลาช่อนในดงชะโดนะครับ น้าโตตีย้ำๆนะครับ ปลาช่อนในดงชะโด อยู่มาได้ยังไงครับตัวนี้ ไม่โดนไม่ชะโดกัดก็รอดแล้วนะ โอ้ นี่ครับกัดมาหลดตัวสีม่วงนะครับ สายพันธุ์ โอเค ดูกับไซส์ครับตัวนู้น ไซส์บอสของเรานะ นี่ดูกับไซส์บอสของเรา ไซส์บอสเราได้ฝั่งนี้นะเมื่อกี้นะ โอเคครับฝากเราด้วยกับยางมาหลอด หมานจัด มาแล้วนะมาแล้วโอ้ย โอ้ย ออกมาจากกอหญ้าเลยครับตัวนี้ นี่ดูกัดมาหลด สีม่วงครับ ออกมาจากกอหญ้านะครับนะนะดันขึ้นมา กัดแบบนี้ไม่มีพลาด ฝากกันด้วยครับกบยางมาหลอด โอเคครับเดี๋ยวมาดูผลงานมาหลอดสีม่วงกันครับนะนะ วันนี้เราได้ทั้งหมดนะ สี่แต้มครับแต่นะตู้ปล่อยไปหนึ่งนะเก็บสาม ไซส์ก็จะดีอยู่นะ ตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับ ตัวนี้ใหญ่ครับนะนะโอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวนี้มีกิโลครับ โอเคนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดใจกดติดตาม ฝากคอมเมนต์ในหน้าโต๊ะด้วยนะครับขอบคุณครับฝากกันด้วยครับกบยางมาหลดนี่ มันจริง โอเคครับ